สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่อุ๊ชาแนลค่ะ วันนี้นะคะแม่อุ๊จะชวนทุกคนไปทำเมนูลาบหมูนะคะ เมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาแช่ข้าวเหนียวกันก่อนนะคะ วันนี้แม่อุ๊ใช้ข้าวเหนียวครึ่งกิโลนะคะ ข้าวเหนียวขาวนะคะ นำข้าวเหนียวนะคะ เทลงไปแล้วก็ ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ล้างจากน้ำขุ่นให้เป็นน้ำใสนะคะ สักสามสีน้ำก็ได้ค่ะ เปิดน้ำล้างไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเราล้างจนข้าวเหนียวของเราสะอาดดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการแช่ข้าวเหนียวค่ะ จะแช่ไว้หนึ่งคืน หรือว่าอย่างต่ำห้าชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะแช่ไว้ก่อน เมื่อเราแช่ข้าวเหนียวมาครบเวลาของแม่อุ๊แช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ เราก็นำมาล้างนะคะ ล้างสักน้ำหนึ่งก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งค่ะ ในการนึ่งนะคะ ถ้าใครมีซึ้งก็ใช้ซึ้ง ใครไม่มีซึ้ง ใครจะใช้เป็นหวดแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ล้างเสร็จแล้วก็เทข้าวเหนียวลงไปเลยค่ะ ตัวหวดนะคะ พรมน้ำให้เปียกนิดนึงนะคะ ข้าวเหนียวจะได้ไม่ติดนะคะ นี่นะคะ เมื่อเราเทข้าวเหนียวลงไปในหวดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักข้าวเหนียวไว้ให้สะเด็ดน้ำสักแป๊บหนึ่งค่ะ ช่วงนี้เราก็เปิดไฟตั้งน้ำให้เดือดได้เลยนะคะ เพื่อเตรียมนึ่งข้าวเหนียวค่ะ เราก็ใส่น้ำใส่น้ำไปประมาณ เกือบครึ่งหม้อนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อน้ำเดือดแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำข้าวเหนียวที่เราพักไว้ลงนึ่งเลยนะคะ เปิดไฟแรงนะคะ น้ำเดือดจัดค่ะ จากนั้นก็นำข้าวเหนียวลงนึ่งนะคะ ปิดฝาค่ะ นึ่งไว้แบบนี้นะคะ สัก สิบห้านาทีก่อนนะคะ เมื่อครบ สิบห้านาทีแล้วนะคะ เราก็เปิดฝานะคะ แล้วก็ทำการพลิกหน้าข้าวเหนียวนะคะ กลับหน้าข้าวเหนียวหนึ่งครั้งค่ะ เมื่อเรากลับหน้าข้าวเหนียวเรียบร้อยแล้ว เราก็นำขึ้นตั้งนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่จะปิดฝาเราก็ใช้ช้อนนะคะ คนให้ข้าวเหนียวร่วนตัวนิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะ ก็นำน้ำเปล่านะคะ มาพรมเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้ข้าวเหนียวของเราเวลาสุกแล้วจะได้มีความนิ่มนะคะ ชวนน่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นก็ปิดฝานะคะ แล้วก็นึ่งต่ออีกสักสิบนาทีก็พอค่ะ และนี่เราก็นึ่งข้าวเหนียวมาครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้าวเหนียวก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะข้าวเหนียวของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ นิ่มชวนรับประทานนะคะ เดี๋ยวเราจะนำข้าวเหนียวลงนะคะ ตักใส่กระติบไว้ก่อนนะคะ เราจะพักข้าวเหนียวใส่กระติบไว้แบบนี้นะคะ เพื่อข้าวเหนียวของเราจะได้มีความร้อนความนุ่มอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมในขั้นตอนของการทำลาบกันเลยค่ะ หมูสับนะคะ ตับอ่อนค่ะ นำมาหั่นแล้วก็นำไปล้างใช้น้ำส้มสายชูล้างให้สะอาดนะคะ จากนั้นก็ล้างด้วยน้ำเปล่าค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นหอมซอยนะคะ แล้วก็หัวหอมซอยนะคะ หัวหอมสำหรับยำค่ะ หัวใหญ่ๆนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีนะคะ ข้าวคั่วน้ำมะนาวสด พริกป่นนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เปิดไฟนะคะ ใช้ไฟอ่อนค่ะ นำภาชนะตั้งไฟแล้วก็ใส่เนื้อหมูสับลงไปนะคะ เราจะทำการรวนหมูสับค่ะ แล้วก็ใส่ตับลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปพร้อมกันเลยค่ะ เราจะรวนสองอย่างนี้นะคะ ให้สุกดีก่อนนะคะ ในการรวนนะคะ เราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ นี่นะคะ สุกประมาณนี้ก็ปิดไฟนะคะ ก็ได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปใส่เครื่องปรุงกันเลยนะคะ ก็นำเนื้อหมูสับกับตับที่เรารวนไว้นะคะตะกี้นะคะนำมาใส่ในภาชนะค่ะ ถ้าใครจะยำจะทำในหม้อเลยก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็ปรุงเลยค่ะ ใส่น้ำมะนาวสดนะคะ รสชาติของลาบก็ตามชอบนะคะ วันนี้แม่อุ๊ใส่น้ำมะนาวสดนะคะ สี่ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาสี่ช้อนโต๊ะเช่นกันนะคะ ข้าวคั่วก็สี่ช้อนโต๊ะค่ะ พริกป่นนะคะ พริกป่นความเผ็ดตามชอบนะคะ ชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะ แล้วแต่ละบุคคลเลยค่ะ เมื่อเราใส่ทุกอย่างลงไปแล้วนะคะ ก็ทำการคลุกเคล้าก่อนนะคะ เพื่อจะได้ชิมรสชาตินะคะ ว่ารสชาติที่ผสมลงไปนั้นถูกปากเราหรือยังนะคะ เมื่อเราชิมรสชาติได้ที่แล้วนะคะ ถูกใจเราแล้วนะคะ จากนั้นเราถึงค่อยใส่ในส่วนของหัวหอมซอยนะคะ แล้วก็ต้นหอมซอยลงไปค่ะ จากนั้นก็ทำการผสมคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ให้เข้าเนื้อกันดีค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูลาบหมูของเราค่ะ ก็นำไปตักใส่จานพร้อมรับประทานกับข้าวเหนียวร้อนๆที่เรานึ่งไว้เมื่อตะกี้ได้เลยนะคะ ยังไงก็ลองไปทำทานดูนะคะสำหรับเมนูลาบหมูนะคะทำไม่นานค่ะ วัตถุดิบก็ไม่เยอะทำได้ทุกคนนะคะ ยังไงแม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่อุ๊ชาแนลนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแม่อุ๊ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ